ขั้นตอนถัดไปนะครับ ผมจะ assign dedupe storage feature นะครับ มาที่โฟลเดอร์ storage location นะครับ เลือกที่ DLO นะครับ จากนั้นเลือกที่ DLO storage คลิกขวานะครับ แล้วเลือก property นะครับ จะปรากฏหน้าจอเมนูนะครับ storage location property นะครับ ให้เราเลือกติ๊กถูกที่ assign dedupe property นะครับ จากนั้นนะครับที่แท็บ dedupe server นะครับ ให้เราเลือกนะครับ dedupe server ที่เราสร้างไว้นะครับ จากนั้นแท็บถัดไปนะครับ dedupe storage location นะครับ ให้เราติ๊ก option เลือกที่ manual mode นะครับ จากนั้นนะครับเลือกแท็บ default dedupe store นะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ เมื่อเรา config เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่ folder profile นะครับ ดับเบิลคลิกที่ user 1 นะครับ จากนั้นนะครับ ติ๊กถูกนะครับที่ enable dedupe นะครับ จะมีหน้าจอ information ให้เราทราบนะครับว่าเมื่อเรา enable option นี้นะครับ จะ ignore global property นะครับ ยกเว้นในส่วนของ compress file นะครับ encrypt file นะครับ รวมถึง delta file transfer นะครับ ของ all dedupe base backup นะครับ ให้เรากดโอเคนะครับ จากนั้นกดโอเคอีกครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็สามารถ assign dedupe storage feature นะครับ เพื่อใช้งานเรียบร้อยแล้วครับ